สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เราก็จะมาเช็คกันนะคะ พลังงานเทพ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาคุณอยู่นะคะกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใด วันนี้ใบเตยใช้ไพ่ Fortune Miracle ของอาจารย์ภกินะคะ มาพยากรณ์นะคะทำนายดวงชะตาให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันค่ะ ว่าพลังงานเทพพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองเรานะคะ ท่านอยากจะช่วยเหลือเราเรื่องใด หรือกำลังช่วยเหลือเราเรื่องใดอยู่ตอนนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังด้วยนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าช่วงนี้ให้เราลดละเลิกนะ ในเรื่องของการ ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันผิดศีลธรรมจรรยาบรรณไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีโชคในการเสี่ยงโชคก็ได้นะ มันก็ตีความได้สองแบบเนาะ คือดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเหมาะกับการเสี่ยงโชค บางคนไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะมี ดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือเป็นคนดวงแข็งก็ได้นะคะ ทีนี้ถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดใบเตยเห็นเป็นเรื่องของการที่เวลาคุณได้สร้างบุญบารมีนะคะ หรือเวลาที่เรามีความเพียรที่จะสร้างบุญสร้างกุศลตรงนี้ มันก็เป็นการที่เหมือนเราเนี่ยได้ต่อยอดสิ่งดีๆเนาะ มันก็จะมีในเรื่องของอำนาจบารมีชื่อเสียงนะคะหรือแม้แต่การที่เราเนี่ยมีแต่คนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะเนี่ยคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมถือศีลนะคะ ถือศีลรักษาศีลนะคะ ก็มีบารมีนะคะ มีในเรื่องของอะไรคะ ในเรื่องของคุณงามความดีที่คอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณเห็นหมายเลข 49 ไหม สวดมนต์ไหว้พระนะคะ บางคนเป็นคนที่ เป็นสายสวดมนต์อยู่แล้วนะคะ ชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธิอยู่แล้วนะคะ ทำความดีอยู่เรื่อยๆนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่เหมือนเราก็จะดึงดูดแต่โชคดีๆเข้ามา ไปทำอะไรก็มีโชคดี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์งานราบรื่น เงินก้าวหน้านะคะ มีชื่อเสียง ได้รับเซอร์ไพรส์นะคะ มีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาเยอะแยะมากมาย เห็นไหม รูปของราชานะคะ จักรพรรดินะคะ อยู่ดีกินดี ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีคนรักคนเมตตาอุปถัมภ์นะคะ ได้รับของขวัญอยู่เรื่อยๆนะคะ มีเรื่องที่น่ายินดีอยู่เรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ โชคดีๆเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ พิมพ์ 4949 รับคำทำนายดีๆค่ะ